สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นการอัปเดต Rooster Update นะครับ patch ใหม่ต้องโหลด patch ใหม่นะครับ มาเรามาอัปเดตกันนะครับ ประมาณ 397 เมกนะครับผมไปนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนปกใหม่ก็เป็น คิเลียน เอ็มบัปเป้คนเดิมแต่ยืนหันข้างนะครับ มีสกรีนด้านหลังเป็นสีเขียวนะครับ ลายไฟนะครับ เป็นลูกศรลงมาแล้วก็ขนาดด้วยชื่อของเอ็มบัปเป้นะครับผมข้างบนก็เป็นโลโก้ EA Sport สีดำ สกรีนโลโก้ EA Sport สีขาวนะครับ แล้วก็ FIFA Online 4M นะครับ สีดำนะครับ แล้วก็ FIFA Official นะครับ License Product นะครับผมเป็นสีดำนะครับ แล้วก็พื้นหลังทั้งหมดเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ไล่มาด้านล่างก็จะเป็นสี Kevlar นะครับผม บริเวณด้านล่างนะครับเป็น ท้องของเนย์มาร์ท้องของเอ็มบัปเป้นะครับผมมาเรามาดูกันนะครับผม เสร็จแล้วนะครับก็เขาก็จะให้ใส่ อีเมลเกมของเรานะครับผม นะครับหลังจากกรอก ID ไปแล้วนะครับก็ขึ้นหน้าดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็รูปปกก็เปลี่ยนไปนะครับผมเดี๋ยวขอใส่รหัสแป๊บนะครับ นะครับ หลังจากใส่รหัสนะครับ เราก็รอโหลดเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือรูป background นะครับผม background ก็เป็นเอ็มบัปเป้คนเดิมนะครับ แต่ก็เปลี่ยน สไตล์ไปนะครับผมเข้ามาหน้าเริ่มเกมก็เหมือนเดิมนะครับ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่เชิงว่ามี ร้านค้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ตลาดซื้อขายนะครับผม แล้วก็มีนักเตะปีใหม่เข้ามานะครับ เป็น Chelsea Ambassador นะครับ กับตำนานใหม่นะครับตำนานเพิ่งเข้ามาก็ เข้ามาอีก แล้วนะครับผมอีกประมาณ 7-8 ตัวนะครับ นี่นะครับ Chelsea Ambassador นะครับ โอ้โหพลัง106นะครับ เยอะกว่าตำนานอีกนะครับ เยอะเคนะครับ แต่ก็เป็นนักเตะที่เราเคยเห็นกันไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เตะใหม่เข้ามานะครับ นี่นะครับเปาโลมาลดินี่นะครับ 29,000 ล้านโอ้โห โคตรอยากได้เลยนะครับ โอ้ skill ก็ใช้ได้นะครับผม ถ้ามาอยู่ในทีมผมนะครับ ก็ประมาณนี้ speed นะครับความเร็ว121นะครับ speed ต้น118นะครับโคตร เถื่อนนะครับนะ โอ้โหสมดุลนะครับเลี้ยงบอลครองบอลนะครับ สมดุล126นะครับประกบตัวไป ปะทะเข้าสกัดมงสไลด์นะครับ บอกเลยนะครับโคตรโหดนะครับมิลานอย่างเดียวนะครับ ได้เหมือนกันนะครับบอลมานี่ซุปเปอร์กัปตันนะครับผม ไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อนะครับ บัสเตียนชวาสไตเกอร์ด้วยนะครับผมพลัง108นะครับ skill ก็ ใช้ได้นะครับโอ้โห100ขึ้นหมดทุกช่องเลยนะครับดูโอ้นะครับเป็นกองกลางนะครับ นี่ก็อยากได้นะครับผม ปักจีซงนะครับ สองเท้านะครับแต่ไม่5ดาวเหมือนกับชานะครับผมโอ้โหมีทุกตำแหน่งนะครับพลังโคตรสุดนะครับ นี่นะครับว่าที่ คู่แข่งของ พาเวลเนเวตนะครับ สุดยอดนะครับสุดยอดแล้วก็ นี่นะครับลุยคอสตาอยากได้มากนะครับลุยคอสตานะครับ อยู่มิลานด้วยนะครับผมโอ้โห skill move นะครับ นี่คือลุยคอสตานะครับ โอ้โหพลัง ใช้ได้นะครับลุยคอสตาเราก็ไปกันเร็วๆนะครับ ลิเกลเม่นะครับควรโรมันลิเกลเม่นะครับโอ้โห5ดาวนะครับ skill move 5ดาวนะครับแล้วก็มีนิสัยนะครับสุดยอดนะครับผม ตัวนี้ก็อยากได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ช้าไปหน่อยนะครับแต่ส่งไกลฟรีคิก โอ้โหใช้ได้นะครับลิเกลเม่ ยอดนะครับผมแล้วก็มาร์คโอเวอร์มานะครับฟูบาซ่ากับอาร์เซนอลนะครับ สองเท้าด้วยนะครับ โอ้โหโคตรจี๊ดนะครับผมเป็นปีกที่เร็วมากนะครับนี่นะครับ เลี้ยงบอลนะครับใช้ได้แต่บางไปนิดนะครับสุดยอดนะครับผมสุดยอดอีกหนึ่งตัวอยากได้เหมือนกันนะครับ ติ๊กลุงเบิร์กนะครับ 2,000 ล้านเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห105นะครับพลัง105นะครับพลังมาเยอะนะครับแต่ใช้ได้ อยากได้เหมือนกันนะครับลุงเบิร์กมียิงไกลนะครับเป็นช็อตเลี้ยงบอลเร็วด้วย คล่องตัวมากนะครับ ฟูอาร์เซนอล ยิ้ม พุ่มยิ้มกันเลยนะครับผม นี่นะครับก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆก่อนนะครับผม